วันนี้พามาชมนะฮะตัวอย่างบรรยากาศนะครับโรงรถใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะครับที่สาขา2นะครับนี่เลยนะฮะสาขา2บริษัทเพชรยนต์ป้ายใหญ่ๆแบบนี้อยู่ติดถนนนะฮะ ป้ายมินบุรีแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับหารถไว้ใช้งานอยู่นะฮะรีบติดตามดูต่อในคลิปให้จบเลยถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆรถดีๆแบบนี้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมีรถมากมายเยอะแยะให้เลือกกันนะครับใครชอบใครสนใจก็อย่าลืมติดตามต่อในคลิปให้จบนะฮะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาที่2กรุงเทพนะครับมินบุรีนะอยู่ติดถนนใหญ่นะครับอยู่นี่สาขามินบุรีนะครับอันนี้คือสาขาที่2นะฮะเต็นท์นะครับของเรากว้างใหญ่โตนะฮะใครที่สนใจอยากจะเดินทางมาดูรถยนต์มือ2นะครับมีทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อนะฮะเดี๋ยววันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับรถเข้าใหม่นะครับรถลงมาจากรถเทรลเลอร์เลยนะฮะสภาพสวยกริบทุกคันนะครับบอกได้เลยว่าราคาเบาๆเริ่มต้นนะฮะ 400,000 บาทนะครับนี่เอาติดโฉมใหม่นี่ครับเริ่มต้น 400,000 บาทนะต้น 1.6G นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับมาเป็นรถเทรลเลอร์เลยนะฮะด้านบนก็มีนะครับเป็นตัว 1.6G นะครับโฉม All New นะฮะนี่ส่วนมากจะเป็นโฉม All New นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับอันนี้พี่เขาก็คอยเช็ครถเช็คอะไรอยู่เนาะนะครับใครที่สนใจก็ อย่าลืมติดต่อสอบถามผมนะฮะแล้วก็นะฮะ มีคันนึงนะฮะลูกค้ายังไม่เห็นรถเลยนะครับแต่ว่าผมแจ้งว่าวันนี้นะฮะจะมีรถเข้าใหม่ลูกค้าเขาก็มาจองล็อกรถเลยนะครับคันนี้นะสีขาวสวยๆแบบนี้เป็นตัว 1.6G นะฮะคันนี้ถูกจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะก็ใครสนใจนะครับอยากจะเดินทางมาดูรถนะฮะ สามารถเดินทางมาดูได้เลยนะครับ พี่ๆเขานะฮะกำลังนำรถเทรลเลอร์นะฮะกำลังนำรถลงจากรถเทรลเลอร์นะครับเดี๋ยวมีมาอีกคันหนึ่งนะครับนี่เพชรยนต์อยู่ติดถนนใหญ่นะฮะ เลยซอยเสรีไทย 95 มานะครับ ด้านซ้ายมือเขาก็จะเจอนะครับป้ายเพชรยนต์ใหญ่ๆเลยนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจอยู่นะฮะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ เขาก็นำรถลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับนี่นะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานทุกคันนะฮะใครอยากดูรถรุ่นไหนสีไหนแจ้งผมมาได้เลยนะฮะส่วนมากนะครับบรรยากาศเนี่ย ตอนนี้จะมีโปรพิเศษด้วยนะครับในส่วนของการรับรถภายในสิ้นเดือนนี้นะครับแถมฟรีนะ บัตรนะครับ เขาเรียกว่าอะไรประกันขออภัยนะครับนึกนานไปหน่อยนะครับประกันนะฮะ อุบัติเหตุขออภัยประกันตัวรถนะครับ1ปีซ่อมศูนย์นะครับ 20,000 โล นะฮะมูลค่าเกือบ 30,000 เลยนะครับผมนี่ก็แถมให้ไปด้วยนะครับพี่ๆท่านใดที่รับรถก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วก็จองภายในสิ้นเดือนนี้นะฮะผมก็แถมไปให้ด้วยเลยแล้วก็บัตรน้ำมันนะครับเติมน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทนะครับคือออกรถไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะคือเติมน้ำมันได้เลยขับได้เลยออกอย่างเดียวนะฮะนี่สวยๆแบบนี้นะครับบรรยากาศรถ ที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เต็นท์ของเราอยู่ติดถนนนะครับบริษัทของเราอยู่ติดถนนนะฮะสังเกตได้ง่ายเลยป้ายเพชรยนต์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่นะฮะ นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบสนใจหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะครับมาดูที่นี่ผมบอกได้เลยว่าไม่เสียแรงแน่นอนเอาติดนะครับยาริสนะฮะตัวสีขาวสีดำ ATIV เยอะเลยนะครับตัว CRV นะครับเอ้ย CHR ขออภัยนี่ Toyota CHR นะครับ มีครบเลยนะฮะนี่นำรถลงจากรถเทรลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น Camry นะครับตัวไฮบริดก็มี นะฮะนี่ตัวไฮบริดนะครับ หรือว่าจะเป็น Toyota Cross นะฮะตัวพรีเมียมนะครับคันนี้ นะฮะ แล้วก็รถตู้หน้ายาวก็มีนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ 3.0 2.8 Sienta เนี่ยมีเช่นเดียวกันนะครับด้านบนใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับรถยนต์มือ2นะฮะติดต่อสอบถามผมกันเข้ามาได้เลยนะครับด้านล่างนะ นี่เยอะมากนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับแล้วก็ จัดเต็มได้ทุกคันนะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มใครพี่ๆท่านไหนเครดิตดีเนี่ยสามารถ นะฮะฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้นะครับจัดยอดได้เต็มผ่อนเบาๆผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใครที่ชื่นชอบสนใจพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะมีบริการส่งมอบรถสไลด์ให้เช่นเดียวกันนะฮะไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรุงเทพนะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับผมได้นะครับนี่ ทางเข้านะก็จะใหญ่โตแบบนี้เลยนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตึกสีน้ำเงินนะฮะ นี่นะฮะอยู่ตรงข้ามกับสถาบันตรวจสอบและวิจัยวัตถุโบราณนะครับนี่นะฮะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับนี่เจ้าหน้าที่เขากำลังขับรถลงมานะฮะ ก็ นะครับ นี่สวยๆแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับสวยทุกคันนะฮะ สวยทุกคันต้องบอกเลยว่าสวยทุกคันนะครับ สภาพพร้อมใช้งานทุกคันเลยนะฮะนี่ นะครับ คือสภาพเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ คือพร้อมขับเลยนะฮะพร้อมขับเลย นี่เดี๋ยวดูสภาพโดยรวมนะ คันนี้ก็เป็น 1.6 ตัว G นะครับนี่นะฮะสวยมากนะครับ ไฟท้ายเซ็นเซอร์กล้องมีอะไรให้หมดแล้วเรียบร้อยนี่มาจอดกันเยอะๆแบบนี้เลยนะครับมีพี่ๆเซลล์ก็กำลังมาถ่ายคลิปกันด้วยนะฮะ ใครสนใจบรรยากาศแบบนี้นะครับอยากจะมาดูรถด้วยตัวเองนะฮะก็สามารถเดินทางมาได้เลยติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งพิกัดให้นะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะฮะ add ไลน์กันเข้ามาได้เลย นะครับแล้วก็รถแรงมากนะฮะ รถแรงมาก แล้วตอนนี้นี่ สองก็เริ่มจะทยอยลงกันแล้วนะครับ สองทยอยลงกันแล้ว บรรยากาศดีนะครับฟรีดาวน์นะครับมาจิบน้ำดื่มกาแฟกันได้เลยปรึกษาปัญหาเคสฟรีนะครับปรึกษาปัญหาเคสฟรีนะฮะ วีออสนะครับเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศภายในนะฮะภายในร้านเนาะ นะครับ เรื่องHonda Civic FE นะครับนี่ก็มาจอดตรงนี้แล้วนะครับ Civic FE ตัว 1.5 Turbo นะครับตัว EL นะฮะคันนี้ 710,000 บาทนะครับ ปี 2022 ไมล์หลักหมื่นโลนะครับไมล์ 40,000 50,000 นะครับคันนี้สวยมากนะครับ ผมเคยทำคลิปลงช่องไปแล้วนะคันนี้นะครับ นี่ Honda Civic FE นะครับ 1.5 Turbo นะครับสวยๆแบบนี้เลย นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับด้านหลังด้านท้ายนะครับ ไม่มีตำหนิติเตียนใดๆนะครับเป็นสีเทาดำนะคันนี้นะครับใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะติดต่อสอบถามผมกันเข้ามาได้เลยนะฮะติดต่อสอบถามผมกันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่จะดูรุ่นไหนนะฮะ Camry Accord นะครับ Gen 9 Gen 10 ก็กำลังมีเข้ามานะครับเดี๋ยว Gen Honda Accord Gen 10 มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าสวยขนาดไหนเนี่ย นะครับ ก็ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะครับติดต่อสอบถามผมกันเข้ามาได้เลยนะครับใครสนใจรถรุ่นไหนอยู่ก็รีบทักมาสอบถามก่อนที่จะติดจองไปอันนี้รถเข้าใหม่พี่ต้องไวนิดนึงนะพอดีเซลล์ที่เพชรยนต์นะครับมีประมาณ30ท่านนะครับถ้าพี่ไม่จองรถไว้นะฮะผมบอกได้เลยว่าพี่ไม่มีทางได้รถแน่นอนนะฮะ เงินจองตรงนี้นะครับพี่ไม่ต้องซีเรียสว่าจะได้ไม่ได้คืนนะครับผมทำคืนให้ทุกกรณีไม่มียึดไว้นะครับหรือว่านะฮะ มันจะมีกรณีเดียวที่ผมไม่คืนเงินมัดจำนะครับคือกรณีที่จัดไฟแนนซ์แล้วผลอนุมัติผ่านแล้วนะครับแล้วก็เอาผลอนุมัติไปใช้กับเต็นท์ที่อื่นนะฮะหรือว่าบริษัทอื่นนะฮะอันนี้ผมจะไม่คืนเงินมัดจำให้นะครับนี่นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบใครสนใจก็ติดต่อสอบถามผมกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับผมพามาให้ชมบรรยากาศรถยนต์มือสองนะครับสภาพคัดลงมาแบบนี้นะฮะใครชอบใครสนใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ